มัว
ถ่ายคนเฮ็ดงานแน่นี่
วันที่สาม
ไอ้ไม้มันถ่ายคนเฮ็ดงานแน่นี่บ่เห็นบ่เนี่ย
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ตัดออกแน่ไอ้ไอ้กระเดมันนะกระเด
ใส่ไขควง
เอ้าคนเฮ็ดงานนี่ใช่พวกเฮ็ดงานเฮ็ดงานเมื่อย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 เอ้า
เอาเอาละ
ฮะบ่เอาละ
บ้าน
ดูดีขึ้นเยอะเลยนะนี่ มีสง่าราศีขึ้นตั้งเยอะเลยเฮ้ย สิให้ยายเดือนมาอยู่นี่
อยู่ทางนอนเวรแล้ว
อยู่ทางนอนเวนอ่ะ อันนี้ before before ทางนี้ยังไม่เสร็จ
มายุ่งกับฉันนะ
อ่า อ่าเตรียมติดผ้าม่าน
ฉันจะนอนเวร
ตรา ตาช่าง
กลับมาแล้วหรอ
ค่อยมัดไว้ซื่อๆค่อยยังไม่ได้ทำอะไรนะนะ
สกจจะมาสกจ สกตฟอพิษสสกต สกตสิมาสั่งซื้อข้าว มาเช่าซื้อข้าวเปลือก
มาเช่าเครื่องชั่ง
มาเช่าเครื่องชั่งซื้อข้าวเปลือก จ้า นี่เครื่องชั่ง เครื่องชั่ง ตราชั่ง เครื่องชั่งใหญ่
ว่าเอาแบบสิมา
มาตรฐานด้วยจ้านี่
ไอ้ดึงนี่ก็ได้
ได้มาตรฐานนะจ๊ะ
ไอ้สำนักบอกไอ้
ตรวจสอบโดย กรม เออ
จ้าไว้
ดอกกรมกรมช่างกรมตาช่างบอกจักแม่นพี่สังจะเขาว่า
ช่างตวงวัด
เอออ้ายนี่ ช่างตวงวัด คนมีความรู้นี่ คนมีความรู้ตัวจริง
ไป
เอาก็อยากทดสอบ อยากทดสอบความรู้อายเนาะเออ
เอาตรงไหนเอาตรงไหน
บอกมันโยนนี่แหละไอ้
เอามามันย่อนะจ้าอ่ะตรงนั้นนะจ้า
ก็ได้จ้า
ติดประมาณ
เออ
เออ
ยังติดขึ้นไป
อ่ะยับยับถอยหลังขึ้นมาสาย ยับถอยหลังขึ้นมา มองมองมอง อ่ามองได้ไหนไอ้ อ่ะเดินหน้ามาอีกน้อยนึงคืบนึงเดินหน้าคืบนึงเดินหน้าเดินหน้าคืบคืบเดียว ถอยหลังอีกคืบนึงโอเคเอามองเลยตีเลยบ้านี้
คุณว่าได้โกงอย่างนี้
เออตีแล้วก็มาเจ้าเจ้าก็มาตีในคานมันอีกตัวนึงแล้วก็ตีกลางอีกตัวนึงตีคานอีกตัวนึงตีกลางอีกตัวนึงโอเคจบหนึ่งสองสามสี่ห้า ทั้งหมดห้าตัวแล้วจะเกาะเธอเดียว ตีเข้าไปอีก ไอ้ตีเข้าไปอีก ฮะ ประชดบ่เดี๋ยวนี้ เออตีเข้าไปอีกตีจำเลยเออ อ่าโอเค อ่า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 
เพื่ออะไร กระลุดมาดอกมา
อยู่ใช้
ทางพี่ต้องได้เกี้ยวไหมทางพี่ฮะ
เออแล้วจะสิอายเนี่ยเกี้ยวไหม
อ่ะยังไม่ได้เกี้ยวมันบอกดอกยังไม่ได้เกี้ยวอ๋อ
ค่อยยังบ่เกี้ยวได้ค่อยมัดไว้ซื้อได้
นั่นแหละ นี่
อะไรคะ
นี่ไปทำอะไรนี่
เอาเอามองข้ามจ้ามองนั้นละจ้า
ป้าได้ผัวพลังแล้วบัดนี้ผัวเมษอะคือหักแพงอย่างน้อยหมาย
ไผ ไม่ไผ
อีสานนะพร้อมเจ้าเลย
เอาเหรอ
ได้ผัวพลังแล้วนะ
เอา
นี่ก็มันหักแพงผัวมันจะเนาะตอนนะ
เอาความรักความแพง
บ่แล้วฮึอันว่าพื้นตอนนะ
มันก็จืดจางกันได้
แม่ ฮึ ต้องไปหาอยู่ไส
คนเรา ไม่นะ
เล่นอันนี้ละมั้งเล่นเฟซเล่นไลน์
คนเรา มันลืมเดี๋ยว
เขาก็คือหาง่ายแท้ค่ะ
เออ
เฮ้ยมันลืมมันลืมเดี๋ยวก็ เบิกปากนชาสิคะ
ได้ยินหือ
ต้องเซ็นเซอร์ด้วยตัวเองค่ะว่ามีระบบเซ็นเซอร์
ไม่อยากได้ดอกสะผัวพลัง
จริง
ทำใจอยู่มันยาก
อ่าไอ้มันบ่ตึง
อะไรนี้อืม
มันยาก
ต้องให้มันตึงทางค่อยเพ ไอ้จะต้องตึงทางค่อยเพ
ว้าวซะเนาะ เอาอีนี้
ไอ้ตอกตะปูก็แล้วจังลงเธอเดียวเจ้าสิขึ้นเจ้าสิลงให้ได้เจ้าคือดุขึ้นดุลงแท้
หน้าแบบเฮาเนี่ยหน้าพลังมันไม่ยาก
มันยังบ่ตึงค่อยมัดอันนั้นไว้ซื้อมันก็ไหลอยู่นะเออ
อ่าเอาอีกไอ้ดึงอีกดึงอีกดึงตึงตึง
ให้เราเกี้ยวก็ยังดึง
ตึงอีก
เออเกี้ยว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 
ตึงอีก เออตึงอีกไอ้ตึงได้อีก ตึงได้อีกไอ้ตึง
โย
ค่อยมันตึงมันก็รุดบ่เนาะ
ตู้มีประสบการณ์นะ
เออ
ประสบการณ์ครับ
ประสบการณ์สร้างงาน
เดี๋ยวนั่นอีกเออเอาหน่วยนะเอาหน่วยนะ
พวกค่อยหาเต็มไปด้วยทฤษฎี
เออหน่วยนะหน่วยนะ
ภาคปฏิบัตินะอย่ามาถาม
นี่ มือซ้ายนี่สั่งบ่ามองมองมองหน่วยนะนะตบหน้าผาก
หน้าผากใคร
หน้าผากมัน สมหัวคนบอกเป็น เข้ากูเต็มเต็มเลยคนละ
อืม เริ่มเริ่มมาแล้วความงามเริ่มมาแล้วเอ้ยอีดอกนี่ไม่ มันเฮ็ดเป็นคู่อย่างตั้งแต่ปลูกต้นไม้ยันติดผ้าม่านนะจ๊ะ
น้อยเนาะ
ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างโอ้
คำคนคมบ่วนนี่นี่แหละก็ไอ้เอ้ย
ย
พอแล้วบอพอแล้วบอ
พอละงามละ
สมอยสมอย
เออ
พอแล้ว
เออ
เจ้ากับอันอันนั้นให้ค่อยได้ไหมเฮ้ย
ค่อยตึงได้ค่อยตึงอีกก็ได้แล้วแต่ไอ้จะเคาะเออเอาขึ้นอยู่ไอ้
อืม เซ็นเซอร์ได้ไหมเฮ้ย
เซนเซอร์เหรอแม่
เออ โพนโอ้ยโพน
โอ้ยพอละไอ้เอ้ย มาพักเราเด้อ ไปไปเฮ็ดเมื่ออาบน้ำกินข้าวเฮ็ดลิ้นเฮ็ดหัวนี่นะ
เออ ช่างช่างช่างที่มีฝีมือเขาต้องตีตะปูแบบนี้นะคะ
น้ำกินข้าว
เขาต้องตอกตะปูตีตะปูแบบนี้นะจ๊ะ
โย่มันสี่ห้าโมงแล้วนะ
อันมองกลางนะเจ้าคือบ่ตอกค่ะมองกลางนะฮะเออมองนี้ยังไม่ได้ตอกนี่มองนี่
เราก็พอแล้วพอแล้ว
นี่ป้องนี่ยังป้องนี่ยังป้องนี่ยังไม่ตี
ตรงไหน
ป้องกลาง
นี่
เออมองกลางเลย มองมันย่อนนะยับยับอีกคืบนึงถอยหลังถอยหลังถอยอีกหน่อยนึง
ขาตัวเองขาตัวเองถอยอีก
โอเคเอามองเลยตี
นี่อันที่ซอถามอะไรนะ
นี่วิธีการตีตะปูตอกตะปูที่ถูกต้อง
ตั้งมาซอแล้ว เพื่อนเพื่อนหลังน้อยเลยนะ
ต้องเป็นจังหวะแบบนี้นะคะ
ก็เอานะเจ้าสูง
อ่าน่าโอเค
เจ้าเสียไว้เห็ดสางตังนะเมื่อให้หลานนั่งนอน
เออ รุดนะไอ้รุดรุดเอ
มันหยังเออ ว่ายอกอันนั้นคือขอเฮือนนะโฮนนะคนตั้งให้สอสอสามหลังในโฮน
อแบบนั้นนะโอเคโอเค จ้า รุดละค่ะ
โอ้ ศาลานะ
เออโฮนน้อยเลยว่ะนะ
ไม่เป็นไรไอ้ไม่เป็นไรโอเคสวยอยู่ โอเค โอเค อ่า อ่า perfect
กินข้าวพี่เด้ออายเด้อ
perfect
มากินข้าวพี่เด้อ
สวย
ผู้จัดการเราไปซื้อก้อยซื้อลาบซื้ออะไรอยู่เมื่อ
โอ้ย ลืมถ่ายรูป
แล้วแล้วมันบอก
เสร็จแล้วค่ะ
มานั่งให้กำลังใจ
ไขควงอะไรถือออกมา
ไปนี่ เออเสียนั้นให้ผู้จัดการเบิ่งนั่น อุ้ย ท่านรอง ท่านรองจัดการเองนะจ๊ะ ไม่ต้องมีใครช่วยค่ะ เรื่องแค่นี้ <laughs> แป๊บแป๊บแป๊บ
นี่มีสร้างกรรมกรและตาสร้างเลยเหรอเนาะ
ใช่ค่ะ
งานห้าสองนี่เราก็ถนัดนะ ซุกซ่อน
เราทำได้ทุกอย่าง
ซกมกซุกซ่อนซ่อนสุม
ใช่ค่ะ
สะสม
ใช่ค่ะ ไปจ้า
อันที่ห้ากอซอกับที่ให้ดอกสักหมัดซองหมัดนี่ก็ได้ค่ะอันนี้นะไม่ยังวะไม่กวาดนี่นะ
อะไรนะ
ของดีเต่างอย
สำนักงานตรวจบ่
เนาะอชนั่นแหละของของฝากเขา
อ๋อ
ของของฝากพี่น้องไปแน่ เอาซาส่งเสื้อแพร่เสื้อผ้ามาทุกปีฝากกัน
เอาหยับเข้าไปทางนู้นค่ะ โอเค
กรรมการมาขังไว้อยังนี่อีกวะ
ใช่ค่ะ
คนไหนทำผิดไปอยู่ห้องดำเลย
จ้า
ดอกไม้นี่กะกวาดแล้วกวาดอีกเนาะ เขาสิได้ไปกวาด เขาสิได้ไปกวาดข้างหลังนั่นนะ
ท่านนายก เดินหันหันหน่อย เอ้ย เราต้องมีความสุข